บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ ประกอบกันเป็นส่วน ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น กิเลส ปล่อยวางไม่ยึดมั่น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ ถึง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ใช้ร่างกาย ของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นการสร้าง ที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาส จาก การรุกของธรรม ทั้งหมด ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเป็นธรรมกิเลส ให้ถูก ปรับปรุงพัฒนา เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ซ้ำ ได้ธาตุ ใหม่ๆ จาก เดิมเป็นของ ธรรมทุกธรรม ที่ถูก ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ ประกอบธาตุ ให้เป็น โครงสร้าง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดผลรวมของการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ เกิดการขยายขนาดของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ ของ นิพพานธรรม ทั้งหมด ให้เป็นพื้นที่ของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่ปกติ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติ ของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประกอบขึ้นจาก บารมีทั้งสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมี ทุก ทัศ ของ บารมี ที่รวมเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละบารมี มีสาม ระดับ ของ บารมี ที่มีความละเอียด สามระดับ ของแต่ละบารมี บารมี สิบ ทัศ ที่เป็นทาน บารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมีทั้งสิบทัศ ที่มีความละเอียดในแต่ละทัศ สามระดับ บารมีทั้งสิบทัศที่มีความละเอียด สามระดับ รวมเป็น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ กำกับ ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงรักษา สร้างดูแล ประคับประคอง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดของธาตุส่วนหยาบของธาตุ ให้เป็นไปตามการบังคับ ควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล จาก บารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นบารมีทั้งสิบ ทัศ ที่มีความละเอียดของแต่ละทัศ สามระดับ ที่สามารถกำกับ ควบคุมสร้างเลี้ยงรักษาหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทุกส่วนของธาตุ ที่มีความละเอียด มีความหยาบในทุกระดับ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถ สร้างเลี้ยงรักษา กำกับควบคุมดูแลตรวจตรา บังคับหล่อเลี้ยง ให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปตามการบังคับควบคุม หล่อเลี้ยงสั่งการตรวจตราดูแล จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ส่วนของธาตุ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ สร้างทานศีลสมาธิ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดูแลตรวจตรา ให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่รวมกัน เป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จากการสร้างทาน ศีลสมาธิ ชีวิตเป็นยังอยู่ มักน้อยสันโดษ ชีวิตเป็นยังอยู่ ละชั่ว ทำดี ละเอียด ผ่องใส ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำโครงสร้าง ก ท ม ข อ บังคับให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในสภาพ เกิด แก่ เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคน สัตว์สิ่งของ บังคับควบคุม ให้นำซากคน สัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อทำให้ กิเลส ที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ได้มาก ที่เป็นองค์ประกอบของซากคนสัตว์สิ่งของ ได้เข้าสู่ร่างกายของคน สัตว์สิ่งของ ที่เกิดจาก กิเลส ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางกิเลสที่อยู่ในตัว ของซาก คนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของกิเลสดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่อยู่ในซาก คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้กิเลส จากซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลส ควบคุมกำกับ ดูแล เข้าสู่ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดการรวบรวมรักษากิเลสในตัวคนสัตว์สิ่งของมากขึ้น เกิดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ก ท ม ข อ บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์สิ่งของรวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสเพิ่มมากขึ้น เกิดการรวบรวมรักษากิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสเพิ่มมากขึ้น ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ถูกบังคับ หลอกลวงปิดบังจากกิเลส ไม่ให้รู้ว่า ศัตรูที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นธรรมกิเลส ที่หมายถึง ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ มีความผิดปกติ ไปจากแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลส สร้าง คนพาล สร้าง โจร ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มักน้อยสันโดษ รวบรวมรักษากิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่ได้สร้าง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นผู้ขาดแคลน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกกิเลสบังคับ หลอกลวงปิดบัง ไม่ให้รู้ถึงการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้น อย่างง่าย เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่ตลอดเวลา กิเลส บังคับปิดบังไม่ให้รู้ ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ให้อยู่ในสภาพขาดแคลน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ทำให้เป็นสภาพขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร อาหารที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซาก ของ สิ่งของ หมายถึง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ที่อยู่ในการ บังคับควบคุม หล่อเลี้ยงรักษาของกิเลส ทำให้เกิดเป็นซากของสิ่งของ เป็นซากของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นตัวอย่าง ของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นซาก ของสิ่งของที่หมายถึง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ถูกกิเลสบังคับควบคุมสั่งการ ที่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ดังตัวอย่าง พืช ที่ถูก เปลี่ยนสภาพ จาก พืชที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นอันตราย ต่อ คนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นอันตรายต่อ คนสัตว์สิ่งของ เช่นการแปรรูป พืช เพื่อหลอกลวงว่าเป็น อาหาร การแปรรูป น้ำมันจากพืช เป็นน้ำมันแปรรูปที่ถูก เคมีที่เป็นพิษ ที่ถูกความร้อน ที่มาจากการบังคับควบคุมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสโลภโกรธหลง ทำให้เกิดเป็นน้ำมัน ที่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์สิ่งของ พืชที่แปรรูป ด้วยเคมีที่เป็นพิษ ด้วยความร้อน ด้วยรูปแบบวิธีการที่มาจาก กิเลสโลภโกรธหลง ที่เป็นสภาพ ของพืชที่แปรรูปที่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์สิ่งของ เป็นตัวอย่างความหมายของ ซาก สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำพวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่ม พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปตามการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง พร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป